รู้ไหมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ เขาคุยกันเองได้นะ สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee เทคโนโลยีน่ารู้เพื่อชีวิตยุคดิจิทัลนะคะ ทุกวันนี้ ห้าจี ประเทศไทยมาแล้วค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาที่เราก็จะได้เห็นกันรอบตัวเราในทุกๆวัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ IoT หรือว่า Internet of Things นะคะ แล้ว IoT หรือ Internet of Things คืออะไรล่ะ แล้วตอนนี้ในประเทศไทยเรามีระบบนิเวศสำหรับ IoT และเทคโนโลยี IoT ของตัวเองหรือยัง มาค่ะ ตามเอิญมาดูกัน รู้ก่อนเข้าใจก่อนได้เปรียบนะคะ Internet of Things หรือว่า IoT ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวของหลายๆคน แต่ว่าจริงๆ แล้ว ตอนนี้คุณผู้ชมก็อาจจะกำลังใช้อุปกรณ์ IoT อยู่ก็ได้นะคะ ซึ่ง IoT ก็คือการที่สรรพสิ่งต่างๆ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ให้เราสามารถสั่งการควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ หรือสิ่งของต่างๆ สื่อสารกันเองเพื่อการทำงานอย่างอัตโนมัติได้ พร้อมเก็บข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ประมวลผลได้อีกด้วย อย่างเช่นการสั่งเปิดปิดไฟด้วยแอปบนมือถือ หรือจะเป็นการติดตามพฤติกรรมของปศุสัตว์ในฟาร์มใหญ่ๆ เช่น ติดเซ็นเซอร์ไว้ที่คอของวัว แล้วก็ส่งข้อมูลขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตทำการประมวลผล แล้วก็สามารถดูผลต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ หรือที่เห็นง่ายๆ ใกล้ๆตัว ก็อย่างเช่นนาฬิกาอัจฉริยะที่เราหลายๆ คนใส่กันอยู่ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ IoT นะคะ และตอนนี้ประเทศไทยเองก็มี IoT Platform ของคนไทย ที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ IoT ของประเทศไทยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจที่อยากจะทำบริการหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็น IoT ก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ แถมยังฟรีอีกด้วย เรามาคุยกับดรพนิตาพงษ์ไพบูลย์รองผู้อำนวยการ เน็กเทค เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามหน่อยค่ะว่า NETPIE เนี่ย จริงๆแล้วก็มีมากี่ปีแล้วคะ
NETPIE เวอร์ชันแรกเราให้บริการมาตั้งแต่ สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะห้า ปีค่ะ
ค่ะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวของ NETPIE สองพันยี่สิบนะคะ ก็คือเป็น
ๆค่ะ
NETPIE เวอร์ชันใหม่ค่ะ ที่ทำให้การเติบโตของ IoT ในประเทศไทยเนี่ย เติบโตได้อย่างรวดเร็ว
อืมค่ะ
ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ยิ่งห้าจี มาแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างต้องพร้อมเต็มสูบเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศของเมืองไทยก็ต้องเตรียมพร้อมรองรับเอาไว้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว NETPIE เนี่ยคือหลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ยมันมันคืออะไรให้ช่วยอธิบายสักนิดนึง
อ๋อมันคือ อ๋อ NETPIE ก็คือเราเรียกว่าเป็น Cloud Platform สำหรับการพัฒนา
ค่ะ
IoT นั่นก็คือเป็นชุดของเครื่องมือที่จะให้คนที่อยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ IoT อะค่ะสามารถทำได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องไปตั้งเซิร์ฟเวอร์เอง
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปตั้งฐานข้อมูลเอง
ค่ะ
พวกนี้จะเป็น service บริการให้หมดเลยนะคะ ก็คือ
ค่ะ
อ่าคุณก็เพียงแต่เขียนโปรแกรมบนฮาร์ดแวร์ไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ
อืม ค่ะ
NETPIE ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างไมโครคอนโทรลเลอร์หรือฮาร์ดแวร์ตัวนั้นกับแอปพลิเคชัน
อืม
ให้สามารถควบคุม เช่นจะควบคุมปลั๊กไฟในบ้าน
ค่ะ
ควบคุมแสงสว่างในบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ทำได้อย่างง่ายๆค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือสมมุติว่าถ้าเอิ้นเป็นคนหนึ่ง ที่อยากจะทำ service หรือว่าทำพวกอุปกรณ์ที่เป็น
IoT
IoT
ใช่ใช่
เอิญก็ไปหาฮาร์ดแวร์มา
ใช่
ซึ่งฮาร์ดแวร์ก็เป็นจากที่ไหนก็ได้ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคะที่ก็จะมี
อาใช่ที่ ที่ใช่ ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างของฮาร์ดแวร์ที่เรารองรับ
นี่ก็จะเห็นว่าคือมีหลากหลาย
ค่ะ
หลายอย่างมากเลย นี่ก็คือเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่จะใช้งานกับ IoT
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะไม่เพียงฮาร์ดแวร์ค่ะก็เรื่องของโปรโตคอลการสื่อสารนะเช่น
ค่ะ
เอ็น บี IoT
ค่ะ
นะคะหรือว่า LoRaWAN
อืม
พวกเนี้ยเหลือรวมถึง สามจี สี่จี และ ห้าจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยตัวเนี้ย สองพันยี่สิบ
ค่ะ
NETPIE สองพันยี่สิบ ก็จะรองรับได้ค่ะ
อืม ถ้าพูดสรุปง่ายๆค่ะ ถ้าเอิญเป็นคนที่อยากจะทำ IoT
อืม
Service หรืออุปกรณ์ใดๆ
ค่ะ
ก็แค่เข้ามาใช้บริการของ NETPIE
สมัคร ใช่ใช่ค่ะ
เราก็จะทำให้เราสามารถทำอะไรได้ง่ายขึ้นคะ
ใช่ค่ะตัวอย่างเช่นก็คือว่า NETPIE จะอำนวยความสะดวกเช่นในการเขียนทำเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลก็จะมีบริการถังข้อมูลให้เก็บข้อมูลได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีบริการที่จะทำ trigger ให้เกิดการแจ้งเตือน alert ต่างๆท่านสามารถ
อืม ค่ะ
alert ไปยัง ไลน์ bot หรืออีเมลหรือ Twitter อย่างเงี้ยก็มาสามารถเขียนโปรแกรมบนบนแพลตฟอร์มเราได้
ค่ะ อืมแล้วฟรีไหมคะ
ค่ะค่ะ แน่นอนค่ะ NETPIE ยังยืนหยัดให้บริการฟรีนะคะเราจะเป็นฐานให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็นักพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมให้กับประเทศต่อไป
การฟรีเหล่านี้เนี่ยคือมีข้อจำกัดบ้างไหมคะ
ค่ะ มีโควต้าการใช้งานตามจำนวนข้อความที่ส่ง
อ๋อ
ตามจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นหรือตามจำนวนครั้งที่มีการส่ง alert เป็นต้นนะคะ
อืม อย่างเช่นนักเรียนนักศึกษาหรือสตาร์ทอัพก็ได้ที่อยากจะทำ prototype ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทดลองก่อนลองกับของฟรีก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นอย่างเป็นเอกชนเป็นบริษัทที่อยากจะทำเป็น
ค่ะ
mass product เลยอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
ค่ะ สามารถมาปรึกษา NECTEC ได้นะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีบริษัทเอกชนที่ license รับรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี NETPIE นี้ไปจาก NECTEC นะคะก็คือชื่อบริษัท
ค่ะ
NETPIE ก็จะให้บริการหรือว่าช่วยในการพัฒนา IoT Product ที่จะเป็นระดับเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
อืมและแผนการต่อจากนี้ล่ะคะ มีแนวคิดพัฒนายังไงคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนว่า ห้าจี กำลังมาเนาะเราก็จะต้องพัฒนา
ค่ะ
NETPIE สองพันยี่สิบ เนี่ยให้รองรับ ห้าจี นอกจากนั้นอาจจะเสริม service เช่นเรื่องของการจะวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของเนื่องจาก Big Data หรือ
ค่ะ อา
Data Analytics นี่ก็เป็น
นี่ก็มาเหมือนกัน
มาเหมือนกันนะคะรวมไปถึง
ค่ะ
IoT เนี่ยมันจะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ Cloud Platform ในอนาคตมันจะขยับเข้าไปที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Edge Computing เพื่อรองรับงาน
ค่ะ
IoT เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรากำลังวิจัยอยู่ค่ะ
ค่ะ Edge Computing ก็คือทุกอย่างจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปรันอยู่บนคลาวด์อย่างเดียวก็คือจะแบ่งบางส่วนเนี่ยมาทำงานอยู่ที่ตรงเอ่อ
ไป ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
terminal ที่อยู่ใกล้ๆกับ
ใช่
user นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการลด load ในการที่ส่งไปส่งกลับระหว่างตรงนี้กับเซิร์ฟเวอร์
ใช่ค่ะค่ะตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เรากำลังวิจัยอยู่ค่ะ
ค่ะ นอกจาก NETPIE IoT Platform ของ NECTEC แล้ว ใครที่อยากจะทำธุรกิจ IoT ในเชิงพาณิชย์ที่เป็นสเกลใหญ่ขึ้นอีก ก็ยังมี NETPIE Platform ที่ต่อยอดมาจาก NETPIE อีกทีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องถามก่อนว่า NETPIE เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ NETPIE เป็นบริษัทที่ spin off ออกจากทีมวิจัยที่เคยพัฒนา NETPIE เมื่อประมาณ
ค่ะ
สาม ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็นำตัว NETPIE เนี่ยมามาใช้ให้บริการในเชิง commercial ครับ
มันต่างจาก NETPIE ยังไงคะ
ตัว NETPIE เนี่ยมันจะเป็น cloud ที่เรา target ที่ตัวกลุ่ม user ที่เป็น maker ครับ
ค่ะ
maker ก็จะเน้นแนวทำเองใช้เองนะครับ
ไม่ใช่ปริมาณมากๆค่ะ
ถูกต้องครับ จะไม่ใช่เป็นการทำในสเกลใหญ่
ไม่ได้เน้นขายว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นการทดลอง
ไม่ได้เน้นขาย
หรือว่าเป็นการทำ
ใช่ครับ
prototype ขึ้นมาหรือลองทำเล่น
ต้องครับ ใช่ครับ NETPIE เนี่ยเราจะ target ที่ตัว commercial ดังนั้นเราก็เราจะเอาการพัฒนา
ๆค่ะ
NETPIE เนี่ยมาปรับปรุงนะครับ
อืม
เพื่อเพิ่มฟีเจอร์ที่จะตอบโจทย์ธุรกิจได้มากขึ้นครับสามารถทำในสเกลใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
ๆ ได้นะครับปั๊มขึ้น
โอเค
shelf ได้เลย
สมมุติว่าเอิญเป็นบริษัทหนึ่งที่อยากจะทำ service เป็นให้บริการหรือว่าทำ Product ขึ้นมาที่เป็น IoT เอิญจะต้องเริ่มต้นยังไงคะ
อาจจะเริ่มต้นจากเรามีฮาร์ดแวร์อะไรก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะพัฒนาฮาร์ดแวร์เพื่อต่อ
ค่ะ
IoT ไปทำไม
อืม
ไปโฟกัสที่ตัว Business เป็นหลัก ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำเอง
ค่ะ
เราก็หาตัวเลือกที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ NETPIE หรือ NETPIE ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่
อืม
สามารถใช้งานได้ในทันที ฮาร์ดแวร์ก็สามารถมาต่อตัวแพลตฟอร์มได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องพัฒนาจากศูนย์ แล้วเราก็กำลังจะมีตัวเลือกตัวช่วยอื่นๆนะครับ เช่นตัวแดชบอร์ดสำเร็จรูปที่สามารถ
ค่ะ
config ลากวางแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็กำลังจะมีmobile
ค่ะ
app ที่จะออกมาในกลางปีนี้ด้วยครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำแอปพลิเคชันเอง
นะครับ
ต่อไปในอนาคต NETPIE ก็มีแอปพลิเคชันให้ด้วย
ใช่ครับ ที่สามารถ customize ได้เองครับ
Customize ให้เข้ากับ Product ของบริษัทเรา
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็จะยิ่งเป็นการตัดขั้นตอนลงไปอีก ก็จะทำให้ทุกอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็คือจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถ run ได้เร็วขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วบริการและผลิตภัณฑ์ที่เป็น Internet of Things หรือว่า IoT จะหน้าตาเป็นยังไงกันนะ มาดูตัวอย่างบริษัทคนไทยที่ใช้ IoT Platform ของคนไทย อย่าง NETPIE และ NETPIE มาพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ IoT กันหน่อยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโทมัสค่ะ ซี อี โอ ของ Smart ไอ ดี Group นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ทำ solution แล้วก็ทำอุปกรณ์ต่างๆสำหรับ IoT ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราออกปลั๊กตัวแรกมาเป็นสินค้าตัวแรกชื่อรุ่นเอชหนึ่งพัน
ตัวปลั๊กเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม
นะครับชื่อเอช
แบบนี้แบบนี้ค่ะ
หนึ่งพันซึ่งก็คือตัวนี้นะครับก็คือเป็นปลั๊กที่ control ด้วย wireless นะครับใช้สามารถที่จะเกาะกับ Wi-Fi ที่บ้านได้ แล้ว control ผ่านืตัวมือถือนะฮะ
อ ม ค่ะ
เปิดแอปมือถือมาแล้วก็ control เปิด on off หรือดู consumption ของมันนะครับแล้วก็สามารถที่จะ alert เตือนได้ตั้งเวลาตอนเช้า อย่างเช่นตอนเช้า คุณมี routine ที่จะต้องชงกาแฟตอนเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าคุณออกจากบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเสียบหม้อต้มกาแฟไว้
ค่ะ
เจ็ดโมงเช้ามันเดือดทันทีนะครับแปดโมงคุณออกจากบ้านปั๊บมันสั่งปิดทันทีได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกดเองทุกครั้ง
อา ค่ะ คือหลักการเนี่ย
นะครับ
อันนี้คือเป็นเหมือน smart plug นะคะ
ครับ
คือเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ จะเป็นหม้อต้มกาแฟ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อ หม้อต้มน้ำ โคมไฟอ่ะ
เตารีด
อีกหลายๆอย่างแค่เสียบเข้าไป
ได้ทุกอย่าง
ในช่องเหล่านี้ก็จะกลายเป็น
IoT
IoT ขึ้นมาทันที
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เป็น IoT ขึ้นมาทันที
นั่นก็แปลว่าไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเริ่มต้นใช้ IoT ได้ง่ายๆเลย เพียงแค่มีเจ้าปลั๊กนี้เท่านั้นเองนะคะทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
NETPIE ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยคะ
ครับ คือรูปแบบการทำงานของเราเนี่ยเรามีความเป็นกึ่งสตาร์ทอัพนะครับคือเรา
อืม
dev ตัว feature ต่างๆ ตัวแพลตฟอร์มขึ้นมาต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ทดลองกับตลาดนะครับ พอเราใช้infra ที่อยู่ต่างประเทศ นี่คือปัญหาที่
ค่ะ
หนึ่ง กว่าจะตอบสนองลูกค้าได้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์
อ๋อ
ซึ่งเรามองว่าถ้าคุณตอบสนองลูกค้าไม่ได้แปลว่าระบบนั้นไม่ดีมากพอ
อืม อืม
ปัญหาที่สอง
อืม
คือเรื่องของ Data Security
ค่ะ
ในช่วงที่เรา dev เนี่ยมันมีเรื่องของการ leak ออกมาของข้อมูล
อืม ด้วย
มันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราก็มองว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากดังนั้นตัว
อืม
NETPIE เนี่ยเป็นระบบที่เขาค่อนข้างจะมีความพร้อม และที่สำคัญเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลกำกับโดยกฎหมายแห่งประเทศไทย มาตรฐานแบบนี้เนี่ยมันทำให้หนึ่งผู้บริโภคได้สิ่งที่เขาต้องการมากสุดคือความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราได้อย่างที่สองเนี่ยเราได้partner ที่มีความรวดเร็วในการแก้ปัญหา เวลาที่สเกลออกไปแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งมันมีแน่ๆ การตอบสนองล่ะมันจะรวดเร็วไหมซึ่งทีมงานของ NETPIE ก็ทำงานกับเราได้ค่อนข้างดี
อืม อืม อาจจะเพราะว่าคือเป็นคนไทย เป็นบริการของไทยและอยู่ในประเทศไทย
ใช่แอปเป็นงานสื่อสารใช่ครับ
ค่ะ แล้วอนาคตต่อจากนี้ล่ะคะ วางไว้ยังไงบ้างกับ IoT
ครับเรามองว่าอนาคตเนี่ย IoT จะกลายเป็น Standard Feature ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับคาดว่า
ค่ะ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสินค้าเราจะเป็นสินค้า IoT
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับด้าน smart farm เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้คนมากๆนะครับ เราเลยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เป็นอุปกรณ์กล่องที่จะทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยเป็นฟาร์มอัจฉริยะ และสามารถควบคุมได้ผ่านมือถือผ่าน IoT นะครับผม หลักๆเลยก็จะเป็นการรดน้ำต้นไม้ผ่านแอปมือถือ แรกกด คิว อาร์ code ปุ๊บ สแกนปั๊บ แล้วก็ได้หน้าแอปมาเลย ก็พร้อมใช้งาน สั่งปิด ก็ปิด สั่งเปิด เนี่ยครับ แล้วมันก็จะรดน้ำออกมา แล้วนอกจากนั้นเรายังดูผ่านผ่านกราฟตรงนี้ได้ว่ามันเปิดปิดอย่างถ้ามัน on มันก็จะเป็นขึ้นมา ถ้าเราปิด มันก็จะลงไป แล้วก็จะดูย้อนหลังได้ในหนึ่งชั่วโมง หกชั่วโมง หนึ่งวันอะไรแบบนี้ คือเราดูกราฟย้อนหลังพวกนี้ได้ หรือว่าดูตอนนี้เลยก็ได้
ทำไมถึงเลือกใช้แพลตฟอร์ม NETPIE ในการทำ
ครับ
IoT
ครับผมเอ่อจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์ม IoT เยอะมาก ทั้งเป็นของคนไทยเองหรือของต่างประเทศนะครับ แต่ NETPIE เนี่ยเนื่องจากอยู่ภายใต้การทำงานของรัฐบาลด้วย ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าแพลตฟอร์มนี้จะยังคงอยู่คู่ประเทศไทยเรา แล้วก็มีความมั่นคง ที่จะทำให้เราเชื่อใจเขาได้ ไม่ใช่ว่าทำทำอยู่แล้วเลิกไป เราสามารถปรึกษาเขาได้ เขาให้คำตอบเราได้ ดูแลเราอย่างดีครับผมครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำสแตมป์ตัวลายผลิตนะครับ ก็คือเมื่อพนักงานผลิต พี ซี บี ที่ลูกค้าสั่ง Mass Product มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการไปวางถาด จากเมื่อก่อนนะครับ เราก็จะใช้เป็นไวท์บอร์ดนะครับทำการติ๊ก เมื่อเสร็จก็ติ๊กหนึ่งค่าแล้วก็มาคำนวณนะครับ พอทางนี้เราเห็นทาง NETPIE สองพันยี่สิบ ออกมานะครับ เราก็เห็นว่าเราสามารถเอา NETPIE สองพันยี่สิบ นะครับมาทำเป็น IoT อย่างหนึ่งในการช่วยในการนับถาดผลิตนะครับ โดยการเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ device ก็คือทำเป็นปุ่มกดง่ายๆนะครับ แล้วก็เมื่อกดปุ่มลงไปนะครับ ค่าก็จะทำการคำนวณขึ้นมาทันทีหน้าผ่านหน้า dashboard นะครับ อันนี้ก็จะผ่านเซิร์ฟเวอร์ของทาง NETPIE สองพันยี่สิบ หน้า dashboard อะไรนะครับ ก็สามารถส่งให้ลูกค้าที่สั่งลายผลิตของเราได้ดูได้นะครับ ว่าขณะนี้ยอดผลิตถึงไหนแล้วครับ จากสมัยก่อนนะครับ ก็คือเวลาลูกค้าจะดู requirement ถึงเป้าหมายถึงยอดหรือยังทางเซลล์ของเรานะครับ ไปถ่ายหน้าไวท์บอร์ดที่เคยติ๊กเมื่อก่อนนะครับ ไปให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยยอดถึงนี้ถึงนี้แล้วนะครับ ไม่สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ แต่เมื่อมี IoT เข้ามาในการใช้งานนะครับ ก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ตลอดเวลา ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดูหน้า dashboard จากที่ไหนทั่วโลกได้หมดเลยครับ
ตอนนี้ IoT ในประเทศไทยเนี่ยในมุมมองของคุณนิติเนี่ยคิดว่ามันอยู่ในสถานะประมาณไหนอยู่ตรงไหนกันแล้วคะ
เรายังคิดว่ามันยังอยู่ใน early stage อยู่นะครับเพราะว่าคำว่า
ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ
IoT ในประเทศไทย เพราะว่า
ค่ะ
IoT เนี่ยเพิ่งเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับคำว่า
ค่ะ
IoT เนี่ย value chain มันยาวมากนะครับมันต้องเริ่มเริ่มตั้งแต่คนดีไซน์ชิป
อืม
คนทำโมดูล
ค่ะ
คนทำ Product คนดูแลเรื่อง connectivity
ค่ะ
คนดูแลเรื่อง Cloud Platform นะครับ
อืม
คนทำแอปพลิเคชัน แล้วก็อยู่ในส่วนของคนที่จะไปทำ
ค่ะ
business model เพื่อไปขาย
มีคนที่เกี่ยวข้องเยอะมากเลย
เยอะเยอะเยอะมากๆนะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้ไปไกลถึงถึงขนาดที่ว่ามัน
ค่ะ
apply ได้กับทุกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น Health Tech ไม่ว่าจะเป็น Smart Living Smart Farm Smart Factory นะครับ
ค่ะ
มันก็สอดรับกับความต้องการของนโยบายภาครัฐที่จะมุ่งไปในสู่ Smart City และรวมไปถึง Aging Society ซึ่งเรากำลังจะเข้าสู่สังคมสูงอายุ
อืมจริงค่ะ
เราขาดแรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหา tool หาอะไรมาทดแทนใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
แล้วในวงการธุรกิจตอนนี้
ครับ
มีบริษัทหรือว่าธุรกิจที่ทำธุรกิจ IoT เนี่ยมากน้อยแค่ไหนในประเทศไทยคะ
บริษัทที่มีครบทุก value chain เนี่ย
อืม
มีจำนวนน้อย และส่วนใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีสเกลที่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ส่วนของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอส เอ็ม อี
ค่ะ
เราอาจจะไม่พร้อมในการที่จะพัฒนาฮาร์ดแวร์ขึ้นมา แต่เรามีความพร้อมในการที่จะสร้าง Creative
อืม
Idea เพื่อจะทำให้เกิดกลายเป็น Business Model ใหม่นะครับนั่นคือนั่นคือความพร้อมของของทางฝั่งผู้ประกอบการฝั่งไทย
ค่ะ ค่ะงั้นทิศทางในอนาคตล่ะคะมองว่าเป็นยังไงคะ
จริงๆยังไปอีกไกลฮะเพราะว่ายังมีพื้นที่ให้เล่นอีกเยอะ แต่อยู่ที่ว่าเราสามารถมองออกได้ไหมว่าเราจะเอาข้อมูล
ค่ะ
หรือเอา Data ส่วนไหนมาพัฒนาให้เกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาได้
อืม
ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยก็เรียกได้ว่าพร้อมมากๆสำหรับ IoT หรือว่า Internet of Things นะคะเราทุกคนก็น่าจะเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมกันไว้เลยเพราะอีกไม่นานค่ะ IoT ก็จะอยู่รอบๆตัวเราอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเถิดนะ